ที่โคราชนะคะสำหรับแรงงานไทยที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่อิสราเอลตอนนี้มีบางส่วนนำร่างกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นที่โคราชนะคะวันนี้ก็มีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพด้วยนะคะนอกจากเราไปคุยกับครอบครัวที่เขาประกอบพิธีฌาปนกิจศพแล้วยังมีบางครอบครัวที่บอกว่าเป็นห่วงลูกชายตอนนี้ยังขอทำงานอยู่ที่อิสราเอลต่อนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะรายงานบรรยากาศการจัดเตรียมพิธีฌาปนกิจร่างของนายพงศธรขุนศรีแรงงานไทยชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะที่เสียชีวิตที่ประเทศอิสราเอลที่บริเวณวัดหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยครอบครัวได้ประกอบพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนายพงศธรนะคะก็มีชาวบ้านนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ ก่อนที่ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพท่ามกลางความโศกเศร้าของชาวบ้านและครอบครัวค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวยังได้เดินทางไปพูดคุยกับอีกครอบครัวหนึ่งนะคะไปพูดคุยกับนายบุญลือด่างกระโทกพ่อของนายธีรศักดิ์ด่างกระโทกค่ะแรงงานไทยอีกรายที่ตอนนี้นะคะอยู่อาศัยอยู่ที่ตำบลหนองยางเหมือนกันแต่ว่าขณะนี้เนี่ยนายธีรศักดิ์เขายังคงปักหลักทำงานอยู่ที่อิสราเอลต่อนะคะ นายบุญลือบอกว่าตอนนี้ลูกชายแล้วหลานอีก2คนที่ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอลยังปลอดภัยดีค่ะตัวเองวิดีโอคอลคุยกับลูกชายทุกวันนะคะลูกชายก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์จุดที่ลูกชายอยู่ตอนนี้ปลอดภัยไม่ได้ยินเสียงปืนหรือเสียงระเบิดยังคงออกไปทำงานได้ตามปกติ ซึ่งลูกชายเนี่ยไปทำงานเป็นคนงานในไร่สตรอเบอรี่ที่อิสราเอลประมาณสัก1ปี1เดือนได้แล้วซึ่งนายจ้างชาวอิสราเอลเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะจากการพูดคุยลูกชายบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากกลับจะขอสู้ทำงานต่อเพื่อต้องการปลดภาระหนี้สินของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวจำนวนหลายแสนบาทค่ะ
ติดต่อกันทุกวันครับก็สบายดีก็
อืม
เงียบอยู่ครับตอนนี้ไม่มีอะไรเขาอยู่ได้มี3 คนละอยู่นั่นมีหลาน2 คนที่ยังไม่กลับแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งครับผม
อืม เขาบอกว่าสถานการณ์ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
มันบอกว่า มีแต่ทางเอวละยิงอยู่
อืมมีทั้งอิสราเอลยิงไป
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีจรวดจากฮามาสยิงมาแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เงียบครับช่วงนี้
อืมไม่มีเสียงระเบิดแล้วเนาะ
ครับ
อืมแล้วทีนี้ เบนเขาอยากกลับบ้างไหมฮะ
ยังไม่อยากกลับบอกว่า เพราะว่าที่ยังไม่อยากกลับก็คือหนี้สิน
อืม
ครับก็อยากหาเงินมา ใช้หนี้ทางบ้านให้หมดแล้วก็ เก็บไว้เพื่อเป็นส่วนตัว
อืม
ครับก็ กลับมาบ้านก็เป็นหนี้อีกลูกชายบอกว่ากลับมาก็ยังเป็นหนี้ก็ยังไม่อยากกลับ
เคือคุณพ่อก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดานะคะเพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วลูกชายเนี่ยก็ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกันแต่ว่ายังไม่กลับมาก็ขอสู้ต่อเรื่องของภาระหนี้สินแต่คุณพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าสถานการณ์สงครามมันบานปลายก็คุยกับลูกชายแล้วนะว่าให้กลับมาบ้านเราเถอะส่วนภาระหนี้สินเนี่ยก็ปล่อยเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาทีหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะนะก็อย่างที่บอกว่าเวลาที่จะนำกลับไทยเนี่ยก็ต้องแจ้งความประสงค์คนที่ไม่อยากกลับก็เยอะก็ด้วยภาระหนี้สินด้วยสัญญาที่จะต้องอยู่ต่อนะคะทีนี้ไปที่กำแพงเพชรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่กำแพงเพชรเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจเลยโดยนายวันนี้นายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของนายศรีทัศน์กาเหว่าอายุ
ค่ะ
43 ปีนะคะซึ่งเป็นแรงงานไทยที่เสียชีวิตที่อิสราเอลแล้วรายนี้เป็นแรงงานไทยศพแรกของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยซึ่งภรรยาของคุณศรีทัศน์ก็คือคุณใหม่กาเหว่าเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับสามีเนี่ยคือวันที่ 7 ตุลาคมเวลาสัก 11 โมงเช้าตัวเองวิดีโอคอลไปหาสามี แล้วคุณผู้ชมคิดภาพนะคุยกันวิดีโอคอลกับสามีอยู่ดีๆสามีบอกว่าแค่นี้ก่อนนะขอไปหลบระเบิดก่อน
คือวันที่7ตุลาคือวันแรกที่ฮามาสเริ่มเปิดฉากเข้ามาที่อิสราเอล
ใช่ค่ะแสดงว่าจุดที่สามีอยู่เนี่ยไม่ปลอดภัยละ
ค่ะ
ไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยภรรยาบอกว่าไม่สามารถติดต่อสามีได้อีกจนช่วงบ่ายมีคลิปเผยแพร่ออกมาเป็นภาพกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปยิงกลุ่มคนในห้องห้องหนึ่ง ตอนแรกภรรยาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรพอมาย้อนดูคลิปอีกทีตอนนั้นเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะคะเพราะว่าไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มที่เป็นเหยื่อสวมเสื้อผ้าคล้ายๆสามีตัวเองก็เลยรีบส่งคลิปไปให้ญาติๆช่วยกันดูช่วยดูหน่อยสิเพราะว่าหน้ามันเห็นไม่ชัดแล้วในคลิปก็ไม่ค่อยชัดด้วยนะคะเห็นแต่รูปร่างรูปพรรณสันฐานเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ให้ญาติดูว่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่สามีไหมใช่คุณชาทิพย์หรือเปล่าญาติบอกว่าคล้ายเลยแหละคลายๆกับสามีของคุณใหม่เลยนะคะแล้วจำลักษณะห้องพักได้เขาคงวิดีโอคอลกันบ่อย
อืม้ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสีห้องผนังโซฟามันคือห้องหลบภัยที่สามีเคยส่งให้ดูจนสุดท้ายมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาก็มีรายชื่อสามีของเธอบอกว่าเสียชีวิตแล้ว ตอนนั้นคุณใหม่บอกว่าหัวใจแตกสลายเลยตอนนี้ได้แต่เฝ้ารอที่จะรับศพของสามีและจะกลับมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดกำแพงเพชรวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะตัวของภรรยาเองก็ขอให้ตัวสามีไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรอีกส่วนแรงงานไทยคนอื่นๆที่ยังอยู่ที่อิสราเอลตัวเองก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
ตามหาตั้งแต่วันที่7ตั้งแต่สงครามเริ่ม เพราะว่าวันที่7ตอนนั้นคือเริ่มรู้ข่าวปะปาย แล้วก็ติดตามถาม ติดตามหามาเรื่อยค่ะจนสุดท้ายก็ไปขอพึ่งกับกรมแรงงานเขาด้วยมันไม่มีใครอยากจะไปตรงนั้นหรอกเนาะพี่เนาะถ้ามันไม่มีความจำเป็นแล้วเนาะ แต่ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้คนที่ยังสู้ต่อไป
ทางด้านของนางรัชนีกรปิ่นแก้วนะคะแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรก็บอกว่าหลังจากทราบว่าครอบครัวไม่สามารถติดต่อแรงงานไทยรายนี้ได้นะคะ
ตั้งแต่รับทราบว่าน้องเขายังติดต่อไม่ได้นะคะ
ก็เข้ามาประสานข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวนี้ตั้งแต่แรก
ตอนนั้นก็คือทางเราเนี่ยได้เข้ามา พร้อมกับหน่วยงานต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
จนกระทั่งทราบข่าวร้ายก็คือนายศรีทัศน์เสียชีวิตเมื่อวันที่
พม. แล้วก็สาธารณสุข
19 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะวันนี้ก็เลยมาร่วมกันให้กำลังใจแล้วก็แจ้งสิทธิประโยชน์ขั้นตอนการขอรับการเยียวยาต่างๆให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทราบต่อไปก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย